หนึ่งเคล็ดลับที่ทำให้บ้านขายดี ที่มือใหม่หลายๆท่านยังไม่เข้าใจ นั่นก็คือเราจะต้องสร้างภาพที่มันน่าอยู่ให้กับบ้านหลังนั้น ยกตัวอย่าง มือใหม่ทุนน้อยเรายังไม่มีทุนในการสร้างบ้านตัวอย่างแน่นอนแต่ภาพที่น่าอยู่ในการเริ่มต้นของเราคือ 3D ที่สวยๆอันนี้สเต็ปแรกๆเลยนะ แล้วก็หน้างานที่มีการก่อสร้างจะต้องสะอาดสะอ้าน มุมกล้องที่เราสื่อออกไปที่เราส่งออกไป สื่อถึงความเรียบร้อยสวยงามน่าอยู่ คอนเทนต์ต่างๆที่เราแบ่งปันจะต้องเป็นมุมมองในเรื่องของเชิงบวก สร้างสรรค์กำลังใจ แรงบันดาลใจ โดยรวมแล้วมันคือ ภาพที่ทำให้บ้านเราน่าอยู่ เมื่อเราก่อสร้างไปถึงจุดหนึ่ง ส่วนไหนที่พอที่จะทำต่อเนื่องได้เพื่อให้ออกภาพบ้านของเราออกมาสวยงามเราจะต้องทำ เช่น พื้นที่โดยรอบถ้ามีการเคลียร์เรียบร้อยแล้ว ปลูกหญ้าสักหน่อยได้ไหม จัดสวนสักนิดได้ไหม ไฟเปิดโชว์ถ่ายรูปมาสวยๆได้ไหม เห็นไหมครับ เกี่ยวข้องกับอารมณ์ของคน ลองสังเกตดูบ้านของ Enjoy Home เรานะครับมุมมองแต่ละมุมมองของเราคือจะสวยน่าอยู่ สร้างสรรค์ และ ผมเอาตัวเองมาแบ่งปันข้อมูลเพื่อให้ลูกค้าเชื่อใจไว้วางใจในสิ่งที่เราทำในแบรนด์ของเรา Enjoy Home จะต้องมาพร้อมกับโค้ชเดี่ยว ขอบคุณมากครับ